เออไปเบาๆ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเบิง ฝีมือ การขับของเฒ่าแก่น้อยครับเขาก็หัดขับรถได้ สองมือสามมือนี่ครับ สามมือนี่ หัดขับรถดำครับแต่แมคโครนั้นขับเป็นอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาเบิ่งขับแมคโคร นี่ก็เป็นรถดำฮีโน่เมกาเดี๋ยวมาพี่มันสิตกคลอง มาครับพวกอะไรดี นี่ให้ แล่นเข้าไปในอำเภอวารินครับแล่น ลูกรังนะครับเอาไปใส่ลายทาง เพราะว่าบริษัทพอเพิ่น เฮ็ดเกี่ยวกับถนน คอนกรีตคลองระบายน้ำนะครับ แล้วก็ถนนดินนะครับงานปรับเกรดนะครับ มีรถเกรดรถบดรถน้ำบริการครับแมคโครรถดำ บริการครับโซนอำเภอสำโรงนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่ก็คือโสมนาเฒ่าแก่น้อยครับเสียเวีย ยิ้มแน่ยิ้มแน่หันหน้าเบิ่งกล้องแน่นี่คนรูปหล่อๆนี่ เอออายกล้องครับเสี้ยนไก่เสี้ยนไก่ นี่เหงามาขับรถอ่าตีไฟเลี้ยวเบรกเบิ่งรถดีๆออกได้อยู่อีสองไป อย่าไปได้อีสองละเออ สาวลงได้เข้ามา นั่นแล้วอ่า กำลังจะขึ้นหม้อหนึ่งครับ พลทหารขับรถ เออเหยียบคาดจำๆแล้วจังเข้าเกียร์ เอออยู่อำเภอสำโรงครับแลนดินลูกรังไปใส่ลายทางนะครับถนนคอนกรีตอยู่ อำเภอวารินชำราบนะครับแล่นเข้าไปไกลเติบด้วยครับ ก็บ่หลายครับแล่น สามสี่เที่ยวนะครับนี่ก็เที่ยวที่สาม หาเที่ยวประมาณนะครับหาเที่ยวร่วมนี่สองเสียนนะครับ นี่ก็ขึ้นหม้อหนึ่งปีนี่ครับ ขึ้นหม้อหนึ่ง จะได้ มาขับรถนี่เที่ยวปกติสิแรงงานถ้อยนะครับแรงงานถ้อยผมสิบ่ได้ถ่ายคลิป ช่วงนี้ผมก็บ่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเพราะว่า เนื่องจากปีที่ผ่านมาด้วยปัญหาส่วนตัวหลายอย่างนะครับเฮ็ดให้ผม บ่สามารถที่จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งได้นะครับก็ หลายๆเรื่องอยู่ครับเดี๋ยวจังสิค่อย บรรยายให้ฟังคลิปต่อๆไปนะครับว่า ผมมีปัญหาอหยัง ใส่ซีเลยน้อง เหยียบขาลงจำๆอึดเออ รถเรามันแรงอยู่แล้ว
ใส่ใส่ทางเดินผม
เอ้ยรถเรามันแห้ง แบกเต็มกล่อง นี่ครับแบกมาเต็มกล่อง เห็นบ่บ่เห็นหรอกมั้ง ใส่ใหม่ครับ
เป็นตกที่ เป็นตกที่
ใส่ใหม่พร้อม
คนแตกเลย
อ่าเอาตีนว่างอย่าขาดเอาตีนออกอย่าขาดเออ ไปไปเรื่อยๆครับก็ เดี๋ยวไปเปลี่ยน นี่ครับก่อนขึ้นทางดำผมก็สิไปเปลี่ยนน้อง เพราะว่าตำรวจตั้งด่านนะครับ <laughs> ไปต่อบ่ได้ นี่ก็แล่นในถนนออกจากหมู่บ้านครับ ออกจากหมู่บ้าน ให้แล่นไปนี่ก็ เดี๋ยวให้ขึ้นทางดำไปจักน้อยนะครับเลี้ยวออกจาก บ้านไป ให้จะแอบแห้งเรื่องเขารถหนัก อย่าแอบไม่แห้งถนนเฮ็ดไหม เบรกซะก่อนหาเขาไปพุ่นหาเขาไปพุ่น อย่าแอบมาหลายหลายหาเขาไปอีก หาเขาไป เบรกดิล่ะ อย่าออกมาทางผิดเลย เออไปวิทย์ ถนนเขาใช้ลูกรังไม่ได้นี่ อย่าไป ต้องค่อย เพราะว่าน้องประสบการณ์มาทั้งหลายนะครับก็ต้องเบิ่งทางให้ว่า คือนี่ครับเขาเขาบดตั้งแต่ทางกลางครับ ทางข้างนี่เขาออกมาบ่ได้เลยเพราะเขารถหนัก สไลด์แน่นอนครับเพราะฝนเพิ่งตกเมื่อวานนี่แบบแห้งเลย ฝนตกต่อเนื่องกันนี่สามมื้อแล้วครับอยู่อำเภอสำโรง นี่ครับเด็กสร้างนะครับลูกชายของหจก.สุรินทร์ก่อสร้างนะครับ ลูกชายหลาเพิ่น มักครับมักรถแมคโครก็ครับเป็นครับ แมคโครครับเป็นนี่ ฮัดให้มือแรกนี่คือ ผมขับแมคโครเนาะผู้ฮัดให้นั้นพ่อดุ่มๆมันนอนนี่เลยเพราะว่าคนขับรถหกล้อ เพิ่นไปหาหมอเหมือนนั้นก็เลยเอา เด็กหน่อยก่อสร้างในบริษัทครับไปขับเพราะมันถอยบ่ไกลนะครับถอยแค่ ประมาณร้อยเมตร ถอยลูกลังมาขึ้นกองสต็อกนะครับ เพราะว่าจะเข้าหน้าฝนแล้ว ห่วยได้สองเที่ยวเท่านี้ครับคล่องเลย ถ้าคนมันสิเป็นบ่ยากนะครับเฮาไปเฮาบอกว่าตัวนี้ขึ้นดำตัวนี้เกียร์จังซี่คาดลมอ่าเกลมเกความร้อนเกน้ำมันเฮาบอกให้เบิ่งเบิ่งวิธีการขับการไล่เกียร์ฟังเสียงเครื่องนะครับ แต่ละอย่างเฮาก็ บอกน้องก็เข้าใจเร็วครับ แต่ว่า ถ้าประสบการณ์นี่ยังบ่ทันแน่นนะครับต้องฝึกฝึกกันไปเรื่อยๆซ้ำเปิดเทอมโอ้ย ถ้อยดินนี่เที่ยวจักบาทเบี้ยพ่อเอาให้
สิบบาท
สิบบาทนะครับ มื้อนึงก็ได้อยู่
ร้อย
สามสิบเที่ยวได้อยู่บ่
ได้
อ่านี่ครับบ่เก่งนะครับ สามสิบเที่ยวเมื่อวานนี้เที่ยวสามสิบเท่าไหร่
สามสิบห้า
เมื่อวานได้สามสิบห้าเที่ยวนะครับก็ เบรกก่อนนะครับ รถใหญ่มาก อย่าไปแอบแห้งเด้ ลมเด้ เบรกเบรกเลี้ยวเออ อย่าออกมาหลาย เบรกเบรกออกตัวใหม่ก็ได้ เบรกรถอย่าคาดลง ให้เขาไปก่อน ของเรามันรถหนัก พวกเพิ่นแอบเพิ่นก็แอบเนี่ยอันนี้แห้ง โอ้ย
ไปเลยยูพาไว้นี่
เออบ่โอ้ขี่อยู่กลางหุ่นบ่เบิ่งเฮารถหนักไปใส่หนึ่งแล้วบ่ ถ้าเป็นทาง เก่าบ่ย่านนะครับนี่เขาใส่ดินไหมใส่หินไหมนะครับใส่น้ำนำ อันตรายครับ โอ้ไล่เกียร์มันเป็นรถแข่งกับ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 เลยว่ะ เฒ่าแก่น้อยครับเฒ่าแก่น้อย เสียเวียนะครับนี่ พอมีรถเกตรถบดรถน้ำรถหกล้อรถ เส้นลงเส้นเรือ
อีตอกอีกแล้ว
นะครับ โอ้ขั้นเก่าเลยนี่
เก่าแล้ว
เออเขาแอบเขาอยู่หรอกเขาคอยขั้นๆไปนี่ละ ขั้นไปเรื่อยเอา เดี๋ยวบ่ต้องแอบไปไกลไปแอบใกล้ๆก็ได้ เออมันทางงามไหม มื้อนี้คนขับรถหกล้อเพิ่นพาลูกชายเพิ่นไปเกณฑ์ทหารครับผมก็ได้เรียน หินเองนะ
ป้า
ออกขวาไปสิขวาสายไฟ ถนนจะแคบนะครับภายในหมู่บ้าน ก่อนเลี้ยวห้าสิบเมตรนะครับตีไฟเลี้ยวไปเลยนะครับกาไปเลยห้าสิบเมตรโอ้ยนี่สองร้อยเมตรพุ่น ตีเร็วหลาย <laughs> พุ่นกาว่ากำแพงบ้านเขาพุ่นจังไปตีไฟเลี้ยวหอดกำแพงบ้าน แล้วก็เบรกเบิ้งรถนะครับใส่เกียร์ออกตัวใหม่
โยกของโตเลย
อะ
โยกแหละเลย มาถึงเหรอ
รถหนักเอาเดี๋ยวสิเอารถบอยู่นะครับเพราะรถหนักมันจะคุ้มยาก อ่า นี่ครับ เด็กหน่อยหัวเร็วครับซุมือนี่ เอ็มเอารถมาว่าเออปลดเกียร์ออกเหยียบขาลงจำๆเดินหาไปสักก่อนเนี่ยมาเห็นรถ อ่าเบรกเข้าเกียร์ ใส่ว่าง หัวมีบ่ หัวรถเก๋งมานะครับ เบิ่งรถดีๆเดี๋ยวใส่ได้เบิ่งซอย เบิ่งรถนี่ให้เบิ่งทั้งขวาก่อนเพราะเขาจะออกไปเล่นขวาก่อนนะครับขวาว่างเบิ่งซ้ายไปพร้อมๆกันก็เออว่าง เดี่ยวเลยครับอันนี้เป็นทางใหญ่นะครับ ใหญ่กับบ่ใหญ่แท้พี่น้องเส้นนี้เป็นเส้นลาดไปห้วยขยุงนะครับ ลาดไปอำเภอจากอำเภอสำโรงไปอ่า ไปอันตำบลห้วยขยุงนะครับ ไปเกียร์ขึ้น นี่ เป็นไดเป็นได เออไล่เกียร์ขึ้นเรื่อยๆโอ้ยผิดเกียร์อีหาได้อีหกเลยน่ะ เออ ไปเอาตีนออกจะคาด เหยียบไล่ไปเท่ากันเอารอบเครื่อง ให้รอบแล่นมันขึ้นเท่ากัน ยังคอยขึ้นนี่หารถหนักไล่ยากแน่นะครับ
โอ้ย
เออคนเรียนอยู่เขาเรียนเรียนเขาโดด เกี่ยวกันบ่เกี่ยวกัน น้องตื่นๆนะครับเทื่อแรกครับนี่ ขึ้นทางใหญ่ ปกติถอยแต่อยู่ในไอ จากหลังบริษัทนะครับขึ้นมาหน้าบริษัทก็แค่อ้อม อ้อมงานหน้าแค่สองงานสามงานนะครับ อ้อมงานหน้าขึ้นมาก็มาเที่ยวอยู่หน้าบริษัทนะครับ ยับ
แม่เลยมาแซง
ไปเสีย รถหลังบ่เออ
เอา
ใส่หา เดี๋ยวนี้เกียร์ที่เขาเลยเกียร์พัดลุงจำ ปึ๊บนั่นแล้ว เออไหลไป เดี๋ยวก่อนออกทางงานได้จังสิครับเอาฮอดก้าวนาก็ได้ ฮอดก้าวนาตัวนี้นี่ฟาร์มไก่นี่ฮอดก้าวนาง่ายเด้ฮอดฟาร์มไก่นี่ ตัวน้อยแห้งครับ <laughs> ทำนั่งบอโหลดเลย เออคุ้มพวงมาลัยดีๆเบิ่งทางเบิ่งไปดีๆ กระจกหลังคันเอาขึ้นทางตรงแล้วกระจกหลังบ่ต้องแนมก็ได้คันบ่มีจังหวะเสีย ถ้ามันมีรถมีหยังเออเฮาก็เป็นจังหวะแนมเป็นจังหวะจังหวะไป ปลอดภัยนะครับฝึกรถใหม่ก็ แล่นประมาณ ห้าสิบครับนี่ เอาโค้ง ค่อยๆเขาเอา ได้อยู่ดอกเดี๋ยวนี้ ทางในหน้าแห้งแคบออกไปผู้นี้มันสิตกหรอกขวาสิล้อหลังสิตกเอออย่าฝ่าเขาเลยดิ ตรงเพื่อล้อหลังนำดิ เลี้ยวเลยบ่ได้ดิ ล้อหลังตกเลยดิ นี่ครับ อนาคต ของบริษัทนะครับ ใช่ต้องขับเป็นทุกอย่างนะครับ ต้องขับเป็นทุกอย่าง ก็ยอมรับว่าหัวเร็วอีหลีครับ ฝึกแค่ สองเที่ยวมาครับประมาณนี้แหละ แล้วก็ปล่อยเลยปล่อยก็ครับ มานี่สองมือมือนี้มือที่สามนะครับ ก็หมอก็เรียนกินเงินพอเลยแล้วเที่ยวละสิบบาทเออ นะครับก็ มือละสามร้อยกว่ารวมเบี้ยเลี้ยงก็ สี่ร้อยนะครับ รวมเบี้ยเลี้ยงก็สี่ร้อย นี่ ถือว่าหัวเร็วเดี๋ยวมื้อหน้าสิให้ขับแมคโคร ขับแมคโครโซ่บัดนี้นะครับ เสียเวียสุรินทร์ก่อสร้างนะครับ ลูกไส้หลาเพิ่น เรียนสาวบ่เป็นดอก ตื่นเช้ามาเขาน้ำไก่ เกลือไก่นะครับเออ เลี้ยงมากก็จอดรถปั๊บก็ไป ปั๊มไก่ ปั๊มแม่นจนตะเวนตกดินก็ยังปั๊มอยู่ไก่ก็ได้ มากคักมากไก่นี่ เห็นจังสีเงินเต็มเป๋าเลยครับนี่ ผู้สาว ใครสนใจนี่ ฝากเบอร์ไปเลยเดี๋ยวให้เสียเวียโทรหาเอง มันจะอยู่สิขึ้นมหนึ่งนะครับ ขึ้นมหนึ่งปีนี่ละเรียนอยู่สำโรง โรงเรียนโรงเรียนนี่ก่อนสำโรงก่อน
สมอง
อ่าสำโรงวิทยาคารบ่ อ่าเบิ่งเบิ่งกระจกน้ำก่อนเขาสีเบียงออก เออเบียงแล้วก็ตั้งลำไปตรงๆ ตีไฟเดียวเข้ามา เออค่อยๆเบียงเขา หันแล้วหันแล้วแก้ว หักออกหลุม หลุมเนี่ย โอ้รถบ่ ใครยุ่งมาบ่แห้ง นี่ครับเดี๋ยวสิได้เปลี่ยนน้องล่ะ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะครับ ครับแมคโครคลิปหน้านี่ อ่าเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับฝากกดติดตามน้ำครับ